ฟังคลิปนี้จบคุณจะมีความเฉลียวฉลาดในการใช้ชีวิตที่มากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าในคลิปนี้เราจะมัดรวมทุกจิตวิทยาการพัฒนาตัวเอง ในหลายๆเรื่องหลายๆหมวดเข้ามาอยู่ด้วยกัน และคุณสามารถเลือกเอาไปใช้งานตามที่คุณชอบได้เลยครับ มาฟังข้อที่หนึ่งกัน ถ้าคุณอยากให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้า หัดขยันพูดคำว่าไม่ แทนที่จะพูดคำว่าใช่ให้เป็น คนที่เป็นตัวอย่างเรื่องนี้ได้ดีเนี่ยคือสตีฟ จ็อบส์นะครับ คุณก็เห็นใช่ไหมว่าสมัยก่อนนะโทรศัพท์หลายๆเจ้าพากันแข่งขันใส่ลูกเล่นใส่ฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย ในตอนนั้นถ้าคุณมีโทรศัพท์ BlackBerry คุณจะกลายเป็นคนที่ทันสมัยมากๆ เพราะว่า BlackBerry จะเป็นโทรศัพท์ที่มีปุ่มกดหลายๆปุ่มยังจำกันได้ใช่ไหม แต่พอสตีฟ จ็อบส์มาถึงตลาดนี้ ตลาดของการผลิตโทรศัพท์เขากลับตัดความซับซ้อนทิ้งแล้วโฟกัสไปอยู่ที่ความง่ายในการใช้งานแทน เอาปุ่มแป้นพิมพ์โทรศัพท์ออก เหลือแค่ปุ่มเดียวคือปุ่ม Home เป็นปุ่มที่ใช้กลับมาหน้าหลักหน้าปัจจุบัน พอเปลี่ยนเท่านั้นแหละครับ กลายเป็นผู้นำกระแสล้างวงการไปเลย โทรศัพท์เจ้าอื่นๆคือต้องเปลี่ยนตาม ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ลองดูสิถ้าวันนี้เราถือโทรศัพท์ที่มีปุ่มกดอ่ะ เราจะกล้าเดินออกไปข้างนอกไหม ก็ไม่แน่นอนถูกป่ะ เพราะมันล้าสมัยไปแล้ว ที่เล่าให้คุณฟังเนี่ยเพื่อให้คุณเห็นภาพว่าสตีฟ จ็อบส์เขาเป็นคนที่ตัดใจง่าย มันมีหลักฐานชิ้นหนึ่งครับที่ผมไปอ่านเจอในหนังสือฟาสต์ฟู้ดธุรกิจเขาบอกว่าในตอนที่สตีฟ จ็อบส์เข้ามาที่บริษัท Apple เนี่ย ตอนนั้น Apple มีสินค้ากว่า สี่สิบ ตัวนะ แล้วก็มีโครงการผลิตสินค้ามาอีกมากมาย สินค้าหลายประเภทที่ผลิตอยู่ก็ถูกโละทิ้ง โครงการใหม่อีกเกือบร้อยโครงการก็ถูกปฏิเสธ แล้วคุณตั้งใจฟังตรงนี้ดีๆนะ มีคนใกล้ชิดของจ็อบส์บอกไว้ว่าปรัชญาการทำงานของสตีฟ จ็อบส์ที่แตกต่างจากคนอื่นก็คือ เขาเชื่อว่าการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดของคนเรา ไม่ใช่เรื่องที่คุณตัดสินใจว่าจะทำอะไร แต่เป็นการตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรต่างหาก คำว่าไม่เนี่ยคือเคล็ดลับของสตีฟ จ็อบส์ครับ ศิลปะของการเป็นผู้นำไม่ว่าคุณจะนำตัวเองหรือว่านำครอบครัวหรือนำใครๆก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่ได้อยู่ที่การพูดคำว่าใช่ แต่อยู่ที่การพูดคำว่าไม่ครับ ดูอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีสุดยอดนักเล่นหุ้นของโลกคนหนึ่ง เคล็ดลับความสำเร็จของเขาก็คือคำว่าไม่ เพราะว่าทุกวันเนี่ยจะมีโครงการลงทุนหรือหุ้นต่างๆจำนวนมากผ่านมือของเขา เขาก็จะนั่งอ่านแล้วก็พูดคำว่าไม่ ไม่ ไม่ จนเมื่อเจอโครงการที่ดีจริงๆอ่ะ เขาถึงจะยอมเปลี่ยนเป็นคำพูดว่าใช่ ฉะนั้นแล้วความกล้าที่จะบอกว่าไม่ และความพิถีพิถันในการพูดคำว่าใช่เนี่ย เลยเป็นที่มาความสำเร็จของวอร์เรน บัฟเฟตต์และสตีฟ จ็อบส์ครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ใช้กับเรื่องงานนะคุณ แต่มันครอบคลุมในหลายๆด้านในชีวิตเลยแหละ เพราะว่าการปฏิเสธมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คนเราอ่ะมันต้องรู้จักปฏิเสธบ้างนะ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันก็เท่ากับว่าเรามองทุกสิ่งทุกอย่างดีเท่ากันหมด แล้วการที่ทุกอย่างดีหรือสวยงามเหมือนกันหมดอ่ะ ก็คือไม่มีอะไรดีสักอย่าง ชีวิตแบบนั้นมันก็ไร้ค่าครับ มันแสดงว่าเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตแม้แต่น้อย ชีวิตของเราจะถูกกำหนดโดยสิ่งที่เราเลือกปฏิเสธ ถ้าเราไม่ปฏิเสธอะไรเลยอ่ะ นั่นก็เท่ากับว่าเราไม่มีตัวตนใดๆเลยครับ คุณจะเห็นหลายๆคนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความทุกข์ ติดอยู่กับงานที่เกลียด เพราะเขาเลือกที่จะไม่ปฏิเสธไงครับ แล้วการที่คุณปฏิเสธไม่เป็นน่ะ มันก็คือการตัดสินใจเลือกอย่างหนึ่ง ต่อมาข้อที่สองเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคุณเข้ามาหน่อย มีน้อยคนมากที่จะทำได้แบบนี้ แต่ถ้าคุณทำได้คุณจะเป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนเลยแหละ มันคือการหักห้ามใจไม่พูดถึงตัวเอง แม้อีกฝ่ายจะถาม คุณรู้ไหมว่าจากประสบการณ์ที่ผมไปเจอคนที่เขาเก็บตัวมากๆ หรือคนที่เขาเปิดตัวเข้าสังคมมากๆ คนสองประเภทนี้ถ้าได้รู้จักกันแล้วสิ่งที่เหมือนกันก็คือ เวลาถูกถามกลับหลายๆคนมักจะหยุดตัวเองไม่ได้ ปล่อยไหลให้ตัวเองพูดออกไปยาวๆ คุณลองมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมาก เพื่อนคนแรกที่ผมเจอเนี่ย เรารู้จักเขาก่อน เขาเป็นคนหน้าตาดี พูดเก่งด้วยนะ มีอารมณ์ขัน แต่เวลาที่คุยกันเขาจะไม่ค่อยถามกลับ ไม่ค่อยอยากจะรู้เรื่องของเรา แต่พอมาคุยกับเพื่อนคนที่สองที่เพิ่งรู้จักกันที่หลังด้วยซ้ำ เทียบกันจริงๆแล้วเนี่ย เล่าเรื่องน่าเบื่อกว่าคนแรกเยอะ พูดไม่ได้เก่ง แล้วก็ไม่ได้มีมุกเท่าคนแรกด้วยซ้ำ แต่เวลาที่คุยหัวข้อไหนจบ นางจะถามกลับมาทุกครั้งครับตั้งแต่เรื่องสารทุกข์สุขดิบจนลึกลงไปถึงเรื่องส่วนตัว แล้วคุณเชื่อไหมว่าผมกลับสนิทกับคนที่สองมากกว่า และเราก็รู้สึกว่าคนที่สองเนี่ยมีเสน่ห์มากกว่า คีย์สำคัญของเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าคุณห้ามใจตัวเองได้ไหมเวลาที่ตัวเองถูกถามขึ้นมา สามารถที่จะตอบคร่าวๆเปิดโอกาสให้คนอื่นพูดโดยเร็วที่สุด ทีนี้บางคนก็บอกว่าเอ้าแล้วถ้าเจอคนที่เขาฟังเก่งล่ะ เราจะไปต่อยังไงดี ผมขอยืมคำพูดของอาจารย์รัชเขตวิสเพนมาใช้แล้วกัน ท่านเป็นนักพูดนักทอล์กโชว์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในประเทศไทยถ้าคุณเจอคนที่เขาฟังเก่งๆเนี่ย คุณต้องมีความสามารถในการชงหวานๆให้เป็น เพราะความจริงแล้วไม่มีมนุษย์คนไหนนะที่จะสนุกกับการฟังหรอกคุณ แล้วการฟังมันเป็นเรื่องง่าย แต่การชงคำถามให้น่าพูดน่าตอบ มีน้อยคนจะทำได้นะครับ ถ้าคุณชงคำถามหวานๆเป็นน่ะ คนคุยจะอร่อยกับคำถามคุณ แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าต้องทำยังไงไปฟังต่อในข้อที่สาม ข้อนี้บอกไว้ว่า ถ้าคุณต้องการสร้างความสัมพันธ์กับใคร ไม่ว่าจะในเชิงธุรกิจหรืออะไรก็ตามนะ แล้วต้องการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจจริงๆให้ลองเปลี่ยนมาคุยเรื่องอะไรที่มันลึกซึ้งแทนที่จะไปคุยสัพเพเหระดินฟ้าฝนอากาศ ข้อนี้ต้องระมัดระวังดีๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพูดกับคนแปลกหน้าได้ทุกคน คุณต้องรู้จักเขามาแล้วระดับหนึ่ง คำว่าระดับหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องลึกมากถึงขั้นที่ว่าเคยนอนด้วยกันมาแล้วนะ อาจจะแค่เคยเจอกันบ่อยๆ แล้วเป็นคนที่คุณเลือกแล้วว่าเฮ้ยคนคนนี้ฉันพร้อมจะเปิดเผยเรื่องราวบางเรื่องให้กับเขาฟัง จากนั้นให้คุณลองเอาวิธีต่อไปนี้ไปใช้งานดู นั่นก็คือให้คุณแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับคนอื่นอย่างมีศิลปะขอวงเล็บสำคัญตรงนี้เลยว่าไม่ใช่การถามเรื่องส่วนตัวของคนอื่นออกไปตรงๆโดยที่ไม่ได้คิดอะไร คุณลองมาดูตัวอย่างนี้ก็ได้นะ สมมติว่าคุณมีคนที่รู้จักสักหนึ่งคน แล้วคุณอยากจะรู้ว่าเขามีวิธีเก็บเงินยังไง เขามีวิธีหาเงินยังไง แล้วรายได้ต่อเดือนของเขาเนี่ยมันเท่าไหร่ แน่นอนว่าถ้ามาเจอหน้ากันแล้วถามเรื่องเงินออกไปตรงๆ เราจะเป็นคนที่อยู่ใกล้แล้วน่าอึดอัดมาก แต่ลองเปลี่ยนใหม่ ถ้าสมมติว่าคุณเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องส่วนตัวที่คุณไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนหลังจากนั้นค่อยชงคำถามกลับไปว่าเขาเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาบ้างไหม ส่วนใหญ่แล้วมีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่เขาจะเอาประสบการณ์ส่วนตัวออกมาแชร์ออกมาเล่าบ้าง จุดพีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้คุณ เมื่อบทสนทนาระหว่างคุณกับเขามันเริ่มลึกซึ้ง เดี๋ยวสักพักคุณก็จะได้ฟังในเรื่องที่เขาเองก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยแหละครับที่คุณจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ บางคนอาจจะสงสัยว่ารู้ได้ยังไงล่ะ คิดเอาเองหรือเปล่า แต่มันมีวิธีเช็คง่ายๆแบบนี้ สังเกตดูแล้วกัน เวลาที่คุณคุยกับใครแล้วบทสนทนามันเริ่มดีฟที่แปลว่าลงลึกอะนะ จังหวะนั้นนั่นแหละ ถ้ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขามากๆ และเขาเริ่มไว้วางใจคุณ เขาจะพูดประโยคนี้ออกมาครับ เรื่องนี้อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ เรื่องนี้อย่าไปพูดกับคนนั้นคนนี้นะ เขาจะเกิดอาการห่วงเรื่องของตัวเอง นั่นแปลว่าอะไร มนุษย์เราอะเวลาห่วงสิ่งไหน แต่ถ้าเขามอบสิ่งนั้นให้กับใครก็ตาม แสดงว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนสำคัญหรือคนพิเศษสำหรับเขาถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่พูดล่ะ มันก็มีวิธีเช็คง่ายๆอีกว่าวิธีพูดของคุณอ่ะมันลงลึกหรือยัง คุณอาจจะตั้งคำถามง่ายๆกับเขาเลยว่า ปกติเรื่องนี้เคยเล่าให้กับคนอื่นฟังบ่อยไหม ถ้าเขาตอบว่าไม่บ่อย มันก็มีความเป็นไปได้สูงนะว่าคุณอ่ะเริ่มเปิดใจเขาได้แล้ว หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคุณมีความสามารถในการชงหวานๆให้คนคุยอร่อยได้แล้ว ต่อมาข้อสุดท้าย บอกเลยว่าถ้าคุณเข้าใจข้อนี้นะ มันจะช่วยปลดล็อกวิธีคิดทางด้านการเงินและการงานของคุณได้เร็วมาก นั่นก็คือการคิดให้เท่ากับที่ทำและทำให้เท่ากับที่คิด มันมีกับดักอยู่สองเรื่องคุณ ไม่รู้ว่าคุณติดกับดักข้อไหนหรือเปล่า เรื่องแรกสำหรับคนที่ทำไม่เท่ากับที่คิด คนประเภทนี้จะคิดเยอะมากเลย ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ คือเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดให้ดีที่สุด เพราะว่าต้องการให้ความคิดนั้นมันออกมาด้วยความแตกต่างไม่เหมือนใคร ข้อเสียของคนประเภทนี้คือจะเริ่มทำงานช้ามาก เพราะว่าคอยแต่ระมัดระวังกลัวมันจะผิดพลาดเลยต้องคิดให้ดีที่สุด แต่มันมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะที่ประสบความสำเร็จในชีวิตพอสมควรเลย เขาก็ให้คำแนะนำมาประมาณว่า วันนี้ถ้าไม่ทำอ่ะก็ไม่รู้ไงว่าผิดตรงไหน ทำตั้งแต่ตอนนี้ซะจะได้รู้ว่ามันผิดตรงไหน โอ้โห เรื่องนี้ฟังตื้นๆไม่ได้นะคุณ ใครก็ตามที่หมดเวลาชีวิตไปกับการคิดอ่ะ เพราะอยากให้มันออกมาดีออกมาสำเร็จแล้วปังเลย มันมีคำถามหนึ่งที่ปลดล็อกความคิดได้ดีมากอีกประโยคหนึ่งก็บอกว่า ถ้าทำครั้งเดียวแล้วได้เลยปังเลยอ่ะ คือเก่งมาจากไหนล่ะ คนอื่นก็ทำมาเป็นร้อยรอบกว่าจะได้ เพราะอย่างนี้ไงครับ ถ้าวันนี้คุณกำลังทำงานทำธุรกิจแล้วมันผิดพลาดขึ้นมา มันก็ยังดีกว่าคนที่มีความคิดมีไอเดียอยู่ในหัว แต่ไม่รู้ว่ามันมีข้อผิดพลาดตรงไหนให้แก้ไข ฉะนั้นไม่ว่าวันนี้คุณจะคิดได้มากแค่ไหน คุณก็ต้องทำให้เท่ากับที่คิดไว้ด้วย มาถึงกับดักของคนที่คิดไม่เท่ากับที่ทำ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ หลายๆคนอาจจะตื่นรู้ไปเลยก็ได้ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ลงมือทำไปก่อน เดี๋ยวทุกอย่างดีขึ้นเอง เมื่อก่อนผมเคยเชื่อนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เชื่อละ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวนี้มีคนมาปรึกษาเรื่องของการทำคอนเทนต์กับผมเยอะมาก การทำคอนเทนต์ในความหมายของผมก็คือ การผลิตเนื้อหาออกมาผ่านเสียง หรือผ่านวิดีโอ หรือว่าผ่านการเขียน ให้มียอดคนดู ให้มียอดติดตามเยอะๆ เป็นคอนเทนต์ประเภทเน้นคุณค่า เน้น engagement นะครับ ไม่ได้เน้นขายของ และหลายคนที่มาปรึกษาเรื่องนี้พอดูเนื้องานที่เขาทำอ่ะก็พอจะเห็นภาพแล้วว่าทำไมเขาทำเพจทำช่องแล้วไม่ปังไม่สำเร็จเพราะตัวผมเองก็เคยทำผิดพลาดมามันเหมือนกันเคยเปิดเพจหลายๆเพจแล้วปิดทิ้งเป็นว่าเล่นเลยนะคุณเมื่อก่อนแล้วเวลาตัดคลิปอ่ะก็หมดเวลาไปแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมงบ้างแต่คนกลับดูประมาณแค่ร้อยกว่าวิวอ่ะก็ตะบี้ตะบันทำอยู่นั่นแหละเพราะเชื่อไงว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนั่งตัดคลิปหลังแทบดอกไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่มีกลางคืนกลางวันจนหมดไฟท้อใจไปในที่สุดอะแต่พอเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่นะคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นโอ้โหทุกอย่างปังมากไม่ว่าจะทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอหรือคอนเทนต์ประเภทรูปภาพหรือแม้แต่เสียงพอดแคสต์เนี่ยที่คุณฟังอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะมีคนฟังตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านเล่าเนี่ยไม่ได้ว่าจะอวยตัวเองนะคุณแต่กำลังจะแกะภาพให้คุณได้มองเห็นชัดๆว่าถ้าวันนี้ลองมองย้อนกลับไปผมเห็นสิ่งหนึ่งครับคือถ้าเรามาแบ่งสัดส่วนกันดีๆเนี่ยคุณรู้ไหมว่าผมหมดเวลากับการลงมือทำตั้งแต่แปดจนถึงสิบชั่วโมงต่อวันนี่คือเวลาของการลงมือทำแต่กลับกลายเป็นว่าผมหมดเวลาไปกับการคิดเนื้อหาจริงๆที่จะเอาไปเขียนสคริปต์หรือจะเอาไปพูดจริงๆเนี่ยแค่ ห้าถึงสิบ นาทีคุณเห็นปะเนี่ยคือคิดไม่เท่ากับที่ทำไงทำงานหนักใหญ่โตได้ช้างแมมมอสแต่คิดเล็กคิดน้อยเท่ากับมดเท่ากับปวกฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ทำเยอะเกินไปลองถามตัวเองดูว่าคุณขาดการคิดไปบ้างหรือเปล่าเพราะความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันแลกมาด้วยความสมดุลทั้งวิธีคิดและวิธีทำครับเอาล่ะวันนี้เนื้อหาค่อนข้างหลากหลายมากเลยนะครับมีทั้งในเรื่องของการตัดสินใจหรือแม้แต่ในเรื่องของการพูดการคุยจนไปถึงในด้านการคิดการทำเรียกได้ว่าเราคัดจากหลายๆมิติมาให้คุณฟังครับเป็นการเพิ่มความเฉลียวฉลาดในการใช้ชีวิตต่างๆและนี่เป็นสไตล์การนำเสนอครั้งแรกนะครับที่ผมเอามาปนกันให้คุณได้ฟังอยากจะถามคุณเหมือนกันว่าชอบแนวทางการนำเสนอประมาณนี้บ้างไหมคัดรวมทุกจิตวิทยาพัฒนาตัวเองมาให้คุณในคลิปเดียวอาจจะไม่ได้มีมาบ่อยหรอกแต่ว่ามีนานๆครั้งคิดเห็นกันยังไงบ้างครับชอบไม่ชอบยังไงสามารถบอกใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เราจะได้พัฒนาวิธีการนำเสนอพัฒนาเนื้อหาของเราต่อไปในอนาคต ส่วนใครที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกเนี่ยถ้าคุณชอบวิธีการนำเสนอแบบนี้ชอบจิตวิทยาความรู้การพัฒนาตัวเองใหม่ๆต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่ช่องนี้ไม่ได้มีวันลงที่ชัดเจนเพราะว่าเราต้องการคิดและสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆเลยใช้เวลาในการคิดในการพูดอย่างประณีต แต่คุณสามารถกดติดตามได้เวลาที่เนื้อหาออกแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไปเด้งที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณและพบเจอกันใหม่กับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ